ผลงานที่ผ่านมาช็อกทั้งวงการพระเอกดังเหลือเงินแค่ สิบเก้า บาทค่ะ เรามาดูเรื่องราวของหนุ่มเป้ทวีฤทธิ์เจ้าตัวอยู่ในวงการมานานกว่า เก้า ปี มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันมากมาย แต่ก็มีช่วงจังหวะชีวิตที่เจ้าตัวนั้นถึงขั้นไม่มีงานเข้าเลยแหละค่ะ ขายสมบัติเก่าประทังชีวิต เป้เข้าวงการมากี่ปีแล้ว หนุ่มเป้ก็บอกว่า เก้า ปีแล้วครับถ้าเริ่มจากการเป็นดีเจก็ เก้า ปีที่ผ่านมาเป็นดีเจก่อน แต่ก่อนหน้าผมก็มีสอนกีตาร์ สอนดนตรี สอนภาษา แล้วก็มาเป็นดีเจ ถ่ายโฆษณาหนังละครซีรีส์ครับ ทำมาแบบหลายอย่าง ก็เคยแปลกใจตัวเองไหมว่าเรามีโอกาสตั้งเยอะแยะเหมือนดาราคนอื่นๆ แล้วทำไมถึงไม่มีจุดดังสักที เป้ก็บอกว่าไม่แปลกครับ คือเป้น่ะไม่คิดอยากจะดัง มันเป็นความคิดที่แบบไม่ได้ทำเพราะอยากดัง ทำไปเพราะสนุกแล้วมันก็เป็นเหมือนเราได้เป็นตัวแทนของคนดูแล้วเราแสดงไปเพื่อ entertain คน ไม่ได้คิดจะให้ดัง มันก็เป็นอย่างนี้ไงครับ มีช่วงหนึ่งที่เป้ไม่มีงานเลย เกิดอะไรขึ้น เป้บอกว่า มันเหมือนกับว่าผมมีโปรเจกต์พีเรียสในเรื่องหนึ่งครับ ถ้าไปสองปีกว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ว่ารับงานอื่นไม่ได้ ผมต้องทุ่มตัวแบบเต็มที่ โปรเจกต์นั้นมันหยุดกลางคันสองปีครึ่ง ผมใช้เก็บเงิน มีงานเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องรีบแอบทำครับ เพราะว่าอีเวนต์อะไรเนี่ยเรารับไม่ได้ ก็มีแค่สอนเล็กๆน้อยๆเราก็ทำชีวิตที่เจ้าตัวไม่มีงานถึงขั้นใช้สมบัติเก่าประทังชีวิตเคยได้เปิดใจผ่านทางรายการ พร้อมควงภรรยาน้ำข้าวมาเปิดใจชีวิตรักด้วยล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่ามีครั้งหนึ่งถึงขั้นไม่มีเงินด้วยกันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงใครที่จะติดตามนั้นสามารถไปหาชมกันได้เลยล่ะค่ะ ในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ